ก็ สวัสดีนะครับผม สำหรับนะครับสวนตาคำพองนะครับเกษตรผสมผสานอีสานยุคใหม่ นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามา อัปเดตนะครับตัวทุเรียนนะครับ ซึ่งก็ กำลังนะครับจะครบ1ปีนะครับ เพราะว่าเราปลูกน่าจะประมาณช่วง กลางพฤษภานะครับ ปลายพฤษภาน่าจะเป็นช่วงนี้นะครับ ก็เลยจะพามาอัปเดตว่า ต้นทุเรียนนะครับที่เราปลูกในสวนยางพารา นะครับ อายุ1ปีนะครับ ในภาคอีสานนะครับเป็นยังไงแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมกันนะครับ ก็ในโซนนี้นะครับเราจะ ปลูกนะครับทั้งหมดน่าจะประมาณ 50-60 ต้นนะครับถ้าอยู่ในโซนนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น1ปีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่เขาได้ใบชุดแรก นะครับ หลังจากที่เขาได้ใบชุดแรกไป นะครับ ช่วงที่เขากระทบหนาวนะครับ แล้วใบเขาร่วงนะครับ อันนี้เป็นใบชุดแรกที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ใบเขาจะยังไม่ใหญ่ นะครับหลังจากนี้นะครับเราจะบำรุงนะครับ แล้วก็ จะทำใบนะครับให้เขาใหญ่ นะครับ ให้เขาใหญ่เพื่อที่จะให้เขา แตกนะครับรับหน้าฝนนี้นะครับ พามาดูเรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ดูกันนะครับวันนี้ นะครับ เป็นใบชุดแรกนะครับที่เราได้นะครับ หลังจากที่เขา โดนหนาวนะครับ หนาวจนใบร่วงนะครับ ใบร่วงจะหมดเลย นะครับอาจจะพามาดูความสมบูรณ์ของต้นเขา นะครับ นี่ครับความสมบูรณ์ของต้นเขานะครับ ก็กำลังจะแทงปลีอีกรอบนึงนะครับ ก็แทงปลีชุดนี้นะครับ ก็คงจะได้ใบเยอะนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งให้เขาดูโปร่งขึ้นนะครับ เพื่อทำให้เขา มีธาตุอาหารนะครับ ไปเลี้ยงกิ่งหลักที่เราจะ เก็บไว้นะครับ เป็นกิ่งเพื่อให้เขาติดลูก <coughs> นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ใบกำลังเริ่มปลินะครับ เริ่มบานนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะแต่งกิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วงที่ เขาได้ใบนะครับ ได้ใบ แรกมาหลังจากที่เขากระทบหนาว นะครับ เราได้มีการฉีดนะครับไอตัว พวกสาหร่ายนะครับ เพื่อช่วยเขานะครับ สาหร่ายพวกไอ น้ำตาลทางด่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ด นะครับเพื่อช่วยเขานะครับ ต้นเขาก็จะเริ่มฟื้นนะครับ เริ่มฟื้น ทีแรกก็กลัวว่าจะตายเหมือนกันนะครับ ทีแรกว่าก็จะตายเหมือนกัน เพราะว่า ใบนะครับเขาหายไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขามากระทบหนาวนะครับ มากระทบหนาวซึ่งมีความหนาวมากเลย ดูขนาดดู ลักษณะของต้นเขานะครับความสมบูรณ์ของต้นเขา ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปตัดแต่งกิ่งให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นใบชุดแรกนะครับหลังจากที่เราได้ ทำนะครับหลังจากที่เขาโดนหนาวไปนะครับ ไปดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับบางต้นก็ยังไม่ฟื้นนะครับบางต้นก็เพิ่งจะ แตกยอดนะครับเพราะว่าใบเขาร่วงนะครับร่วงหมดเลยนะครับอันนี้เป็นใบใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นใบใหม่ทั้งหมดเลย นี่ครับพอเขาแตกมารอบนี้เขาจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกครับ ใบเขาจะเล็กๆนะครับแต่เราก็ต้องรักษาไว้ให้ได้เพื่อสำหรับใบชุดหน้า นะครับ นี่นะครับ สำหรับต้นที่เขาแตกนะครับใบ รอบก่อนนะครับก็ โอเคก็จะเป็นฐานนะครับสำหรับใบถัดรอบถัดไป นะครับเราก็จะทำใบให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ นะครับ หลังจากที่ใบเขาเริ่มตันนะครับเขาเริ่มปิดนะครับก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับเราจะ <coughs> ทำการพ่นนะครับสาหร่ายนะครับแล้วก็ ตัวยาฆ่าแมลงนะครับเพื่อกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับ เริ่มฝนนี่แหละนะครับอันตรายที่สุดนะครับเพราะว่าพวกแมลงกินใบนะครับเขาจะค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาจากดินนะครับ เขาขึ้นมาจากดิน ดูความสมบูรณ์ของต้น นะครับอันนี้ต้นอายุไม่ถึง1 ปีดีนะครับ ก็เป็นวิธีเป็นการทดลองนะครับ ปลูกในสวนยางนะครับในสวนยางพาราในเขตภาคอีสานนะครับซึ่งผลตอบรับนะครับก็ ถือว่าค่อนข้าง ดีมากเลยนะครับดีกว่าต้นที่อยู่ด้านนอกนะครับ ปลูกด้านนอกไม่ไปไหนมาไหนนะครับ เราก็มีการปลูกในสวนยางแล้วก็ใช้ถั่วบราซิล นะครับคุมดินนะครับถ้าจะมองเห็นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดู ข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ <coughs> ซึ่งมันจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันกับ ด้านบนนะครับ แต่ว่าข้างล่างจะเป็นหลายสายพันธุ์นะครับก็จะมี มูซันคิงหมอนทองแล้วก็ก้านยาว นะครับ นี่ครับต้นที่เขายังไม่โตสังเกตต้นที่เขายังไม่โต นะครับ ต้นที่เขายังไม่โตเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็ตามรุ่นพี่ทันนะครับเพราะว่าสังเกตดูการแตกของต้นเขานะครับ เพราะว่าระบบรากนะครับเขายังไม่เดิน นะครับพอระบบรากเขายังไม่เดินเขาจะตามไม่ทันนะครับต้นไหนระบบรากดีๆเขาก็จะ โตได้ดีกว่า นี่ครับสังเกตดูฝั่งนี้นะครับใบหายนะครับใบหายหมดเลย นะครับก็เดี๋ยว เราจะเคลียร์หญ้านะครับเคลียร์หญ้าออก นะครับ สังเกตดูความสมบูรณ์ของต้นนะครับ <coughs> ต้นนี้น่าจะเป็นต้นหลงนะครับอันนี้น่าจะเป็นหมูสันคิง นะครับดูจากลักษณะของกิ่งเขาแล้วนะครับจะเป็นหมูสันคิง นะครับซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เราปลูกเม็ดนะครับไว้เสริมรากซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะทำการเสริมราก นะครับ อันนี้เป็นต้นแซมนะครับที่เรา ตัดต้นยางออก นะครับ ต้นหลักต้นแรกเขาจะอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้คือต้นแรกเขาจะโดนทับ นะครับเขาโดนทับไปนะครับเราก็เอาต้นใหม่มาปลูกเลยครับ เนี่ยก็คือต้นนี้ นะครับก็คือต้นใหม่ต้นนี้ นะครับสังเกตต้นเขาจะยังไม่โตนะครับ แต่ก็ พัฒนาการดีครับ <coughs> นะครับ เนี่ยครับต้นที่เขา มีใบบ้างนะครับ ใบเขาก็จะเขียวเขียวเข้มลักษณะนี้นะครับดูการแตก ใบแตกปลีของเขานะครับ ถ้าอย่างนี้คือจะโตได้ค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ พ่อแก ฉีดยาฆ่าแมลงอีกสักรอบนึงนะครับเพราะว่าใบเขาเริ่มม้วนนะครับเริ่มมี พวก เพลี้ยไฟลายแดงนะครับเริ่มลงนะครับ นี่ครับ ความสมบูรณ์ของต้นเขานะครับ อันนี้ยังไม่ถึง1 ปีดีนะครับในเขตภาคอีสานนะครับ ก็คือ ถ้าต้นที่เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเขาจะมองได้ง่ายมากนะครับ แถวนี้จะเป็นมูซานคิงนะครับเดี๋ยวพาไปดู มูซานคิงสักนิดหนึ่ง นี่ครับย้อนแสงหรือเปล่านะครับ เนี่ย นี่จะเป็นมูซานคิงนะครับใบเขาก็เริ่ม นะครับ ปีแตกนะครับ ออกยอดใหม่นะครับก็เดี๋ยวจะให้พ่อพ่นยานะครับ จะให้เดินพ่นเฉพาะ ต้นที่เขาแตกนะครับเพราะว่าเขายังแตกไม่เยอะนะครับ อันนี้ผมตัดแต่งกิ่งไปเมื่อวาน <coughs> นะครับผมตัดแต่งกิ่งไปเมื่อวานเพื่อจัดทรงพุ่มเขานะครับสังเกตว่าผมจะ เหลือไว้ยังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเราก็จะให้เขาเลี้ยงก่อนนะครับแต่ว่าเราก็จะคัดนะครับกิ่งนะครับที่เป็นกิ่งหลักไว้นะครับ <coughs> เนี่ยครับแถวนี้ผมแต่งเมื่อวานนะครับ เนี่ยแถวนี้ผมแต่งเมื่อวาน สังเกตว่าด้านล่างผมจะเริ่มนะครับไว้น้อยลงนะครับส่วนด้านบนนะครับก็ยังปล่อยเขาเลี้ยงอยู่ นะครับยังปล่อยเขาเลี้ยงอยู่ นี่ครับ ต้นเล็กๆก็เริ่มจัดได้นะครับเริ่มจัดได้เพื่อจะให้เขามีพัฒนาการที่ดี นะครับ โอเคครับก็ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพามาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อเป็น แนวทางนะครับให้ คนที่สนใจนะครับปลูกทุเรียนนะครับหลายครั้งแล้วไม่โตนะครับไม่ไปไหนมาไหนนะครับก็ สามารถนะครับนำ วิธีการนะครับของที่สวนที่ได้ทดลองทำนะครับไปปรับปรุงใช้ที่สวนของพี่ๆนะครับโอเคยังไงก็เดี๋ยวฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ